อยู่มาวันหนึ่ง จู่ๆก็เกิดรอยแตกขนาดมหึมา ออร่าสีฟ้าที่ลอดผ่านรอยแตก ปกคลุมทั่วทั้งโลกอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างเรียกสิ่งนี้ว่า มานา มีมนุษย์เพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่อ่อนไหวต่อมานา และพลังพิเศษก็ถือกำเนิดขึ้นจากมานาเหล่านั้น ผู้คนเรียกคนเหล่านี้ว่าผู้อเวก หลังจากมานาสิ้นสุด มันก็ไม่เกิดขึ้นอีก รอยแตกบนท้องฟ้ายังคงอยู่อย่างไรก็ตาม หลังเหตุการณ์นั้นผู้คนต่างปรับตัวเข้ากับการตื่นรู้ พายุมานาเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าเกต เฮ้ย หนีเร็วทุกคน หนี สัตว์ประหลาด หนีเร็ว นับจากนั้นเป็นต้นมา โลกก็เข้าสู่ความหายนะ ผมเคยคิดว่าจะมีสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อผมกลายเป็นผู้อเวก ผมก็แค่ไม่อยากทำงานจนหัวหมุน แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมวาดฝันหรือทุกคนคิดเอาไว้ ผมไม่อยากมีประสบการณ์ถูกกระทืบหรือถูกขโมยจากใคร จุบ อย่า พิว ปัก ผมไม่อยากโดนดูถูก ผมแค่ อย่า ไม่นะ อยากเป็นคนที่สามารถพูดคำว่าเพื่อนกับใครสักคน แต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนผมจะคาดหวังมากเกินไป จุ๋ม ขยะแรงค์ดี มันน่าตลกในทุกครั้งที่ผมแนะนำตัวว่าเป็นฮันเตอร์ ผมรู้ดีว่าผมจะต้องตายในสักวัน ผมทราบดี ฉัน แต่ว่าผมก็ยัง ผมไม่อยากตายอย่างไร้พลัง ชุบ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  จัน ถ้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ กัน ถ้าผมแข็งแกร่งกว่าคนที่ได้รับการสนับสนุน ท่านได้ค้นพบบ่อน้ำพุ สำเร็จท่านได้บรรลุเงื่อนไขคุณสมบัติในการเป็นเพลเยอร์ บางทีชีวิตของผมคงแตกต่าง ยินดีต้อนรับผู้เล่น ชิน จุนซอ
แปลไทยโดยเพจปลาทูบินนะครับ ใครที่สนใจจะอ่านมังงะอะไรก็ไปตามได้ที่เพจนี้เลยนะครับผม